ในขณะที่พิธานะครับไปเดินสายนะปลุกระดมประชาชน <laughs> ไม่เรียกว่าไปขอบคุณหรอกนะไปปลุกระดมมากกว่า นะครับนี่ล่าสุดนี้ก็ไปพิษโลกพิษโลกนะ บ้านหมอลงด้วยนะครับโอ้คนมาเยอะเลยนะ ดูแต่ดูลักษณะแล้วเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มแบบแม่ยกซะส่วนใหญ่ เป็นผู้หญิงด้อมส้มเป็นผู้หญิงแล้วก็เป็นกลุ่ม วัยรุ่น นะฮะกลุ่มวัยรุ่นนะก็ยังนะครับไปแห่ไปแห่ไปต้อนรับนะฮะ ยังไม่ตาสว่างเท่าไหร่นะ <laughs> เออ นะ ยังไม่ค่อยตาสว่างเท่าไหร่ เงินคนแก่ก็ไม่ได้ค่าแรงก็ไม่ได้ ก็ยังจะไปแห่แหนต้อนรับเขานะ นโยบายที่เคยหาเสียงไว้ไม่เห็นพูดสักคำหนึ่ง อืม นะ เออตามืดตาบอดนะครับ เนี่ย ไม่รู้ว่าไปดูเพราะความหล่อหรือความอะไรบางคนบอกหล่อตรงไหนหล่อตรงไหนมันก็หล่อแหละแหม ก็หล่อสุดแล้วแหละ <laughs> นะ โอ้คำพูดคำจาอะไรเขาก็พระเอกพระเอกนะครับเหมาะจะเป็นพระเอกลิเกนะถ้าเป็นพระเอกลิเกก็มาไล่คล้องเต็ม นะครับ ในขณะที่ลุงตู่เขาก็ไม่ได้เดินสายไปขอบคุณใครนะ แต่ว่าเดินสายเปิดงาน นะ เปิดเดินสายเปิดสร้างผลงานนี่เขาเปิดแอปไทยดีอะไรเนี่ยนะครับเป็นแอปยืนยันดิจิตอล นะตัวบุคคลผ่านมือถือ นะครับเป็นเหมือนลักษณะเป็นแบบบัตรประชาชนผ่านมือถืออะไรอย่างนี้นะ นะใช้แทนบัตรประชาชน นะครับเนี่ยแอดมินก็เพิ่งโหลดมาแต่ยังไม่ได้ สมัครเพราะมันต้องถ่ายบัตรประชาชนนะเดี๋ยวไปหาบัตรประชาชนก่อน ใครใครอยากไปใช้ก็เพื่อความสะดวกนะครับก็ ไปโหลดมาใช้ไทย ไอ ดี เนี่ยเห็นไหม นะลุงตู่นี่เดินสาย พบประชาชนเปิดงานแต่ว่าไม่เป็นข่าวดังเท่าไหร่ แล้วก็แฟนคลับลุงตู่ค่อนข้างที่จะรุ่นเดอะมาหน่อย <laughs> ด้อมลุงตู่มีแต่รุ่นเดอะๆทั้งนั้นนะครับ เออ นะ คนรุ่นใหม่ฮะไอ้ที่ไปต้อนรับพิธาเนี่ยนะครับ ก็กรุณาโหลดมาใช้ด้วย เดี๋ยวจะหาว่าไม่รู้เออลุงตู่แปดปีไม่มีผลงานไม่มีผลงาน เนี่ยผลงานอีกอันหนึ่งแล้วเนี่ย นี่ขนาดรักษาการนะนี่ขนาด เลือกตั้งแพ้นะ ก็ยังต้องทำงานทำหน้าที่ต่อไปเรื่อยๆ นะฮะในขณะที่ฝั่งหนึ่งไม่มีอะไรนั่งปลุกปั่นนั่งปลุกระดม เมื่อไหร่ผมจะเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อไหร่เมื่อไหร่อยู่นั่นน่ะ เออ ลุงตู่ก็อ่ะวันนี้ก็เปิดงานนะเปิดงาน เออนะครับบัตรคนจนบัตรอ่าไม่ใช่บัตรคนจนเนี่ยเดี๋ยวไปหาว่าเป็นบัตรคนจนอีกบัตรพลังประชารัฐบัตรสวัสดิการนะ ก็อดแจก นะครับ โครงการคนละครึ่งก็อดแจกนะ ตลาดเงียบทั้งแผ่นดิน นะ เออ น่าเสียดายครับลุงตู่เนี่ยถ้าลุงตู่อยู่ต่อนะก็โอ้ย สานต่อผลงานเยอะแยะเลยนะ เออด้อมส้มก็รู้ไว้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าไปต้อนรับแต่พิธาไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรลุงตู่ทำอะไรไม่รู้เรื่องรู้ราว เออ ไปกรี๊ดแต่คนหล่อๆอยู่นะไปกรี๊ดอ่ะกรี๊ดกรี๊ด <laughs> นะ ก็จะได้เป็นนายกหรือเปล่าก็ คง ลูกผีลูกคนอยู่นั่นแหละ เออคดีซุกหุ้นก็แล้วคดีโอ้อะไรก็แล้ว นะครับ ตาสว่างได้แล้วนะตาสว่างได้แล้วด้อมส้มทั้งหลาย นะครับเออ แหม ไปข้างคนหล่อมาถูเอ้ยนะ
มีปุ่มกด thank you แล้วนะครับ อย่าลืมถ้าคุณชอบคลิปของมอเตอร์ไซค์ อินดี้ กด ขอบคุณเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะโอนตรงก็ สแกนที่ คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ